โอเค มันไม่เอายังอ่ะ มันไม่ทำยัง
สวัสดีสมาชิกนะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันสักครู่นะคะ
ยากัน
สวัสดีสมาชิกนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นแล้วก็เราจะมาแจกโปรราคาพิเศษกันนะคะ แล้วก็จะมารีวิวค่ะ อุปกรณ์ตัวช่วยนะคะ เป็นเครื่องยกกระชับใบหน้านะคะ ที่ใช้เองที่บ้านได้นะคะ แล้วก็ซื้อครั้งเดียวนะคะ ใช้ได้ยาวนานเลยนะคะ คุ้มค่านะคะ ก็เครื่องตัวนี้นะคะ ใช้ดีมาก กดปุ่มสีแดงค่ะ เปิดเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยกใบหน้านะคะ มันก็จะช่วยเรื่องยกกระชับ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ย ขาวใสขึ้น กระชับรูขุมขนขึ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ กดสตาร์ทที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มทำได้เลยนะคะ ทำได้ทั่วใบหน้า แค่แตะแล้วก็ยกเบาๆนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ เรามีราคาโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือเพียง 3,290 บาท ฟรีเซรั่มให้ด้วย แล้วก็ฟรีสบู่หน้าเด้งให้ด้วยนะคะ ของแถมเพียบนะคะ อีกหลายรายการ ทำบริเวณหน้าผากได้ด้วยนะคะ ใช้ยกใบหน้า คุณลูกตาลสวัสดีนะคะ หน้าข้างนี้ก็จะค่อยๆยกกระชับขึ้น เดี๋ยวเราจะมายกข้างนี้ตามไป วันนี้เรามารีวิวผลิตภัณฑ์ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วเราก็จะมาแจกโปรโมชั่นด้วยนะคะ ในระหว่างรอสมาชิกที่เหลือเข้ามาชมนะคะ ก็
ลงมา
รีวิวนะคะ ยกหน้าไปพลางๆนะคะ ระหว่างรอสมาชิกนะคะ เด็กๆน่าจะปิดเทอมกันแล้วไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ลูกหมอปิดเทอมคนนึงแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยกกระชับใบหน้า 3,290 บาทนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ระหว่างรอนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยกหน้านะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวค่ะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ตอนนี้หน้าก็ยกเท่าๆกันแล้วนะคะ ผิวหน้าก็จะขาวใสขึ้น กระชับรูขุมขน ลดรอยแดง รอยฝ้ารอยกระด้วยนะคะ อายุ 18 ได้นะคะ คุณกาญจนาขอบพระคุณค่ะ บอกว่าคุณหมอสวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็เวลาเราใช้เครื่องเสร็จใช่ไหมคะ เราก็กด stop ค่ะ แล้วก็กดปิดเครื่องด้านนี้นะคะ ตัวเครื่องตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้านะคะ firm กระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ชั้น SMAS เนี่ยก็จะแน่นขึ้น เมื่อคอลลาเจนผลิตเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ผิวโครงสร้างผิวของเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นโบท็อกค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ เราก็จะมีโบท็อกฮูเกลนะคะ จัดโปร 50 unit นะคะ ฉีดริ้วรอยนะคะ 2,500 บาท แล้วก็ 100 unit แค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวนาโบตะนะคะ เราก็มี โปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ ตัวนาโบตะเนี่ยก็จะเป็นตัวเกาหลีพรีเมียมนะคะ ที่พูดง่ายๆว่ามีค่า toxin เนี่ยบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ผ่านอย.ของอเมริกาด้วยนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าราคานะคะไม่แพงนะคะ แล้วก็คุณภาพดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็เรามีของแถมให้กับสมาชิกด้วยนะคะสำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าสนใจโปรโอนจองนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโอนจอง 1,000 บาทนะคะ ก็สามารถเลือกรับบริการต่างๆในคลินิกของเราได้นะคะ ก็เรามีของแถมให้กับสมาชิกนะคะ เป็นสเต็มเซลล์2เข็มค่ะ แล้วก็เป็นเพปไทด์2เข็มสำหรับสมาชิกที่เข้ารับบริการตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ได้รับของแถมพิเศษนะคะ ทีนี้นะคะมีคนสนใจโปรฟิลเลอร์ค่ะ ก็เรามีโปรนิวรามิสนะคะ1 cc 4,000 บาทนะคะ2 cc นะคะก็ 8,000 3 cc นี่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นโปรดุเดือดมากนะคะ ของแถมจะเป็นสเต็มเซลล์ค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นผิวให้ ขาวใสแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเพปไทด์นะคะ เน้นในเรื่องของการเก็บกรอบหน้า แล้วก็เพิ่มในเรื่องของความกระชับค่ะ ก็ดูหน้าหมอเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เราก็มีการฉีดสเต็มเซลล์แล้วก็ฉีดเพปไทด์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะฟิลเลอร์ของเลเซเลเราลดราคาเหลือ 7,999 บาท แล้วก็ฟิลเลอร์ของจูวีเดิมค่ะ เหลือเพียง 9,999 บาทนะคะ คุณหมียานิสาการนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ อันนี้ background นะคะ background อันนี้ปิดเทอมแล้วนะคะว่างนะคะก็มานั่งด้วยกันเลยนะคะ ทีนี้นะคะตัวฟิลเลอร์เรามีด้วยกันทุกยี่ห้อนะคะแล้วก็ในกลุ่มของจูวีเดิมเนี่ยเรามีโปรโมชั่นของตัว Y Cross Collection Y Cross Collection เนี่ยก็จะเป็นตัวพรีเมียมของเขาเลยนะคะก็มีข้อดีก็คือว่า1ฉีดไปแล้วเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติเรียบเนียนนะคะแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะ คุณกิ๊กกิ๊กนะคะก็จองไว้ก่อนแล้วมาเลือกว่าทำอะไรทีหลังได้เลยนะคะเพราะว่าปกติเวลาคนไข้ที่โอนจองมาเวลาเข้ามารับบริการเนี่ยเราจะมีของแถมให้พิเศษแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยจะได้โปรที่ถูกที่สุดณวันนั้นนะคะคนไข้ไม่ต้องกลัวว่าวันนี้เราจองโปรตัวนี้แล้วต่อไปเกิดเรามีโปรพิเศษลดราคาคนไข้ก็จะได้โปรที่เป็นราคาถูกที่สุดนะคะของวันนั้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวล้มลูก นั่งดีๆ ทีนี้เราก็จะมาต่อนะคะกันที่โปรโมชั่นของการร้อยไหมค่ะ หลายๆคนนะคะชอบมากเลยนะคะกับโปรแกรมไหมสกูล็อกที่เราเปิดตัวไปนะคะแล้วก็ ราคาไหมสกูล็อกนะคะโปรโมชั่นนะคะ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกที่ดูไลฟ์สดนะคะให้พิเศษ10ท่านแรกนะคะที่โอนจองเข้ามานะคะเหลือเพียง 3,000 บาทข้อดีของไหมสกูล็อกก็คือเก็บกรอบกระชับผิวนะคะแล้วก็ firm ขึ้นอันนี้เห็นทันทีหลังทำด้วยนะคะก็อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าที่ทำแล้ว คนไข้บอกเป็นตัวอย่างทุกอย่างใช่แล้วค่ะเพราะว่าทำมาแล้วทุกรายการนะคะก็ ทำแล้วก็บอกได้นะคะว่าอ๋อทำแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะมันไม่เจ็บไม่น่ากลัวเห็นผลจริงไหมเห็นผลจริงนะคะเพราะว่า ทำแล้วทำเองกับตัวแล้วนะคะ คุณจันจิลานะคะทำตา2ชั้นมีโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะคะเป็นการผ่าตัดตาแบบพรีเมียมนะคะก็มีราคาพิเศษนะคะพี่จันจิลาจะมาทำใช่ไหมนะ คุณชาลิตานะคะเดี๋ยวเราเจอกันที่สาขาสยามสแควร์นะคะคุณสุภานันท์นะคะสนใจจองทัก inbox ได้เลยสมาชิกที่สนใจจองนะคะก็ทัก inbox นะคะคุยต่อใน inbox ได้เลยนะคะก็ อันนี้เป็นราคาพิเศษนะคะให้สำหรับ10ท่านแรกเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรแกรมสกูล็อกเก็บกรอบหน้านะคะ คุณบุ้งกี่ติดโควิดยังไม่ได้ไปทำไม่เป็นไรค่ะโอนจองโปรไว้ก่อนได้เราเก็บโปรโมชั่นได้เราเก็บแพ็กเกจได้นะคะ คุณหมอสวยใสมากคุณเมลีนะคะบอกว่าสวยใสมากก็อันนี้เพิ่งร้อยไหมมานะคะ2เดือนก่อนนะคะเห็นไหมคะว่าหน้ามันก็ยัง firm กระชับเข้ารูปขึ้นนะคะ คุณดาวปะเกนะคะก็หมอเข้าสาขาสยามแล้วก็สาขาปิ่นเกล้าค่ะสาขาสยามเข้าวันพุธนะคะแล้วก็สาขาปิ่นเกล้าเข้าทุกวันนะคะยกเว้นวันพุธกับเสาร์แค่นั้นเองนะคะ พี่จันจิลา <laughs> ขำ พี่จันจิลานี่เป็นคนไข้ VIP ของหมอนะสวยด้วยหมอนุ่นนะคะอย่าใจร้ายกับหมอเลย เทคนิคการผ่าตัดของเราเนี่ยเราผ่าแบบเกาหลีเลยนะคะอันนี้หมอไปเรียนที่เกาหลีมานะคะแล้วก็ผ่าตัดมาด้านนี้เนี่ยเกือบ15ปีแล้วนะคะก็กล้าบอกว่าทำมาสวยนะคะแล้วก็ไม่บวมเหมือนที่เรารีวิวไลฟ์สดไปเมื่อวานดูได้นะคะ ไม่บวมเลยนะคะก็คือบวมช้ำน้อยมากแล้วก็5วันสวยเข้าที่เลยนะคะ พี่จันจีลานะใจดีกับหมอหน่อยนะ <laughs> ต้องขออันนี้หมอต้องขอ <laughs> ตัวใหม่สกูล็อกสามารถใช้ยกขอบปากมุมปากได้นะคะก็อยู่ที่ตำแหน่งที่คนไข้อยากให้หมอทำนะคะก็ทำได้นะคะโอนจองโปรนะคะจำกัดจำนวน10ท่านแรกนะคะก็โอน 1,000 บาทนะคะวันที่มารับบริการชำระเพิ่ม 2,000 บาทนะคะอันนี้เป็นโปรแกรมเปิดตัวนะคะของโปรแกรมสกูล็อกนะคะก็ค่อนข้างดีคนไข้ชอบนะคะ แต่เขาเรียกว่าสงวนสิทธิ์ราคาพิเศษให้เฉพาะคนไข้ที่โอนจองด้วยโปรนี้ต้องใช้สลิปโอนจองนะคะก็พิเศษนะคะ โอนจองของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะคะก็คือเราเอามาหักค่าบริการให้คนไข้ด้วยนะคะโอนจองแค่ให้รู้เฉยๆนะคะว่าจองสิทธิ์นะคะเพราะว่าเราจำกัดสิทธิ์ให้กับคนไข้แค่10ท่านแรกที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ ฟิลเลอร์นะคะก็ Restylane 7999 Juvederm 9,999 ค่ะแล้วก็ Neuramis นะคะ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะเป็นราคาพิเศษอีกแล้วนะคะ แล้วก็ที่ร้านเราใช้ของแท้ไม่หมดอายุค่ะคุณกิฟเก๋นะคะโปรโอนจองเราไม่หมดอายุค่ะ คุณลูกตาลอยแก้วนะคะจองโปรร้อยไหมปุ๊บ capture มาเลยค่ะแล้วก็ทัก inbox เลยนะคะแล้วก็กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์นะคะกดแชร์นะคะ <laughs> พี่จันจีลาบอกว่าสวยแล้วยังใจดีใช่แล้วนะคะตอนนี้พี่น่าจะสวยมากแล้วนะคะ คุณบับเบิลบัมเบิลบีนะคะตอนนี้โปรเติมไขมันของเราเหลือเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะทำกับหมอเนี่ยราคาโปรโมชั่นเป็นไขมันพรีเมียมค่ะ 25,000 บาทเท่านั้นนะคะก็ราคานี้นะคะเรารวมฉีดไขมันให้แล้วนะคะรวมดูดไขมันให้ด้วยรวม growth factor ที่เรียกว่าน้ำเลี้ยงเซลล์ช่วยให้เซลล์เกาะติดดีไม่เป็นคลื่นไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำ confirm ถึงความสวยนะคะฉีดฝีมือระดับอาจารย์นี่ฉีดออกมาสวยทุกเคสนะคะให้ดูหน้าหมอเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ
จริงๆไม่ใช่9กับ10หรอกจริงๆของมันต้อง
เบ้าตาลึกเราแก้ได้ด้วยการฉีดฟิลเลอร์ค่ะหรือฉีดไขมันนะคะถ้าฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมีโปรโมชั่นใช้ของจูบิเดิมได้เลย 10,000 บาทนะคะแต่ถ้าฉีดไขมันเนี่ย 15,000 บาทนะคะ คุณสุภานันท์อยากทำกับหมอโอนจองนัดคิวหมอเลยค่ะโอนจองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะรับของแถมไปก่อน2อย่างละ2เข็มก็คือ4รายการนะคะ แล้วก็นัดคิวพบหมอได้เลยนะคะ คนไหนอยากทำกับหมอโอนจองโปร 1,000 บาทนัดคิวพบหมอได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีด้วยกัน4สาขาค่ะก็ทีมแพทย์ของเราเก่งทุกคนนะคะแล้วก็ในรีวิวที่เราทำรีวิวเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะมีหมอคนเดียวเนี่ยแหละที่เป็นพิธีกรรายการตลอดนะคะแล้วก็ เป็นอาจารย์รีวิวแล้วก็สอนทุกอย่างทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะเพื่อนๆชอบถามนะคะว่าทำไมไม่มีหมอคนอื่นมาพูดก็หมอคนอื่นคุยไม่เก่งนะคะแค่ทำสวยฉีดสวยฉีดเก่งแต่อาจจะเขินเวลาออกหน้ากล้องเดี๋ยวเวลาพูดแล้วเดี๋ยวจะตะกุกตะกักพูดแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบรู้สึกโอ้ตาย ทำไมคุยไม่เก่งเหมือนหมอเลยนะคะก็อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนะคะมีแบบนี้คนเดียว <laughs> ฮานะคะก็ปล่อยมุกเหมือนเดิมนะคะก็อาจจะต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะอยากเห็นหมอท่านอื่นมาไลฟ์สดนะคะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะเพราะว่า คุณหมอท่านอื่นอาจจะไม่ดูแบบ พูดเก่งเท่าหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเวลาพอมาคุยนะคะเพื่อนๆอาจจะแบบ เทียบกับหมอได้นะคะแล้วอาจจะเกิดแบบอุ๊ยตายทำไมคุยไม่เก่งก็จริงๆคุณหมอฉีดเก่งนะคะตรวจรักษาเก่งช่วยออกแบบดีไซน์เก่งแต่ว่าเวลาออกกล้องเนี่ยก็จะเขินนะคะอันนี้ของหมอนี่ลูกหมอก็มาโดย inner เลยนะคะก็ไลฟ์สดกับหมอนะคะอยู่กันมาตั้งแต่ในท้องนะคะเพื่อนๆก็เห็นหมอทำรีวิวตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะตอนท้องก็ตัวใหญ่ๆเลยนะคะนี่ก็คลอดออกมาแล้วนะคะก็มีความเคยชินค่ะคุ้นเคยกับการออกกล้องนะคะชอบนะคะชอบ เห็นไหมคะชอบนะไปด้วยกันนะคะก็แม่ลูกไปเหมือนกันเลยนะคะ
บอกถึงก็บอกกินได้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะ
มีโปรใหม่คอลลาเจนค่ะเรามีทุกอย่างนะคะ
เคยลองหลายครั้งแล้ว พอแกะแล้วไปต้มมันกลายเป็น
<laughs> นี่นะคะอยากเข้ากล้องนะคะก็ จริงๆเวลาตอนอย่างวันที่หมอทำเขาเรียกว่าตอนฉีดหน้าคนไข้แล้วหมอท้องใช่ไหมคะก็ทำงานทุกวันไม่ได้หยุดนะคะลูกก็เหมือนซึมซับนะคะอยู่ในท้องนะคะก็ พอคลอดออกมาปุ๊บลูกก็ไม่กลัวเลือดนะคะแบบไม่กลัวเลือดไม่กลัวอะไรเลยชอบออกกล้องเล่นด้วยกันตลอดเห็นไหมมีความเป็นธรรมชาติ <laughs> ไม่เขินกล้องไม่มีคำว่าเกรงหน้าเกรงไม่มีนะคะหน้าเป็นธรรมชาติมากได้แม่ไปเยอะ <laughs> คนไข้ชอบแซวนะคะบอกว่านี่คุณหมอต้องไปออกทีวีนะคะก็ ออกแค่ Facebook ก็เยอะแล้วนะคะ คุณ MD Kitty นะคะก็วันนี้หมอเข้าสาขาปิ่นเกล้านะคะใครที่อยากพบหมอก็มาเจอหมอได้ที่สาขาปิ่นเกล้า แล้วก็ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆนะคะเดี๋ยวให้น้องแอดมินติดต่อหานะคะใครที่สนใจโปรโมชั่นนะคะก็เรามีโปรเยอะ มีโปรอะไรอีกนะคะที่น่าสนใจนะคะก็ ตอนนี้เปิดตัวใหม่สกูล็อกนะคะแล้วก็เปิดตัวใหม่ Foxeyes นะคะก็เห็นไหมคะว่าคนไข้ที่ทำสวยให้เรารีวิวเยอะมากนะคะต้องขอบคุณคนไข้นะคะที่ให้รีวิวนะคะเราก็ รีวิวเคสจริงนะคะว่าร้อยไหมกับเราไปไม่บวมนะคะร้อยไหมไปแล้วคนไข้ชอบคือชอบจริงๆนะคะแล้วก็ทุกคนเห็นแล้วต้องอุทาน คุณไก่นะคะบอกว่าคุณหมอหน้าเด็กขอบพระคุณค่ะก็ตอนนี้ก็40ลูก2นะคะก็ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็โดย inner ก็เป็นคนแบบรักสวยรักงามนะคะก็มีรูปอดีตชาติให้ดูค่ะ เพื่อนๆจะชอบคิดว่าแบบ ถึง40หรอวันนั้นเจอคนไข้ดีใจมากคนไข้บอกว่านึกว่า20กว่านึกว่าเพิ่งจบนะคะ ปลื้มเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูรูปหมอก่อนนะคะสมัยก่อนนะคะอันนี้เองนะคะนี่นะคะ อันนี้คือหมอเองนะคะเพื่อนๆตอนอายุ18ค่ะแล้วก็ตอนนี้นี่คืออายุ40แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูตอนที่ท้องนะคะน้ำหนักขึ้นไปเกือบ100 โลเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือตลกมากนะคะอันนี้คือคลอดออกไปแล้วด้วยนะคะเห็นไหมตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ เห็นไหมคะ คุณเบนซ์บอกว่าตัวจริงคุณหมอหน้าใสมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ นี่นะคะคุณสุพรรณีบอกว่าร้อยไหมกับคุณหมอสกายไปดีมากเลยเห็นไหมคะหน้าตึงดีเห็นไหมคะบอกแล้วว่าหมอเราเก่งทุกคนนะคะก็ มีคุณหมอสกายนะคะประจำที่สาขาสยามนะคะคุณหมอจุ๊บนะคะก็ประจำที่รามอินทรานะคะแล้วก็ คุณหมอออนนะคะก็ประจำที่ศรีนครินทร์นะคะก็คุณหมอของเราก็มีฝีมือนะคะแล้วก็เลือกโปรโมชั่นราคาพิเศษลดราคากระหน่ำนะคะแล้วก็แถมให้คนไข้พิเศษ ทุกเคสนะคะเพื่อนๆก็ ดูเขาเรียกว่าดูโปรโมชั่นดูรีวิวเราได้นะคะ อันนี้มาอีกแล้วนะคะ <laughs> คุณส้มนะคะถามว่าตัว Scarlett FaceLift นะคะก็ต้องต่างสิจ้าใหม่ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ทดแทนการผ่าตัดได้เลยนะคะตัวโปรแกรมใหม่ของเราที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตก็คือ Scarlett FaceLift นะคะสำหรับคนไข้นะคะที่ต้องการที่จะผ่าตัดดึงหน้า เราบอกผ่านการผ่าตัดไปได้นะคะเพราะว่าเรามีโปรแกรมที่ทดแทนกันได้แล้วทำให้คนไข้เนี่ยได้มากกว่าการผ่าตัดดึงหน้าก็คือหน้าจะตึงขึ้นนะคะแล้วก็หน้าจะเด็กลงนะคะ ผิวก็จะเด็กลงด้วยคือเราเปลี่ยนโครงสร้างผิวไปเลยไม่ใช่แค่ตึงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเวลาที่เราไปผ่าตัดดึงหน้าหน้ามันก็แค่ดูตึงๆแล้วก็แห้งๆถูกต้องไหมคะแต่เวลาที่เราทำโปรแกรม Scarlett FaceLift ของอทิตาคลินิกไปเนี่ยโปรแกรมนี้นะคะจะช่วยให้หน้าเนี่ยตึงขึ้น ผิวจะดูเด็กลงโอ้โห Amazing Thailand มากนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าตัวใหม่ของเราเนี่ยจะมีการเคลือบ growth factor ไว้ที่เส้นไหมนะคะเวลาที่เราวางแนวไหมแบบถูกวิธีนะคะมันจะเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ผิวพรรณทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ลูกชวนเล่นตลอดเลยนะคะก็ผิวพรรณเราจะทำงานได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ หน้าเราก็จะเด็กลงแล้วผิวหน้านะคะก็จะตึงขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความตึงแบบเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูละมุนตอนนี้คนไข้ส่วนใหญ่ชอบความเป็นธรรมชาติแล้วก็ชอบความละมุนที่แบบทำไปแล้วไม่ให้ใครรู้ว่าเราทำไปแล้วให้ดูสวยดูธรรมชาติแล้วก็มีแต่คนชมว่าทำไมหน้าเด็กหรือหน้าสวยขึ้นนะคะ ครอบครัวโตอูสวัสดีนะคะสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่นะคะก็ ฝากติดตามรีวิวของเรานะคะแล้วก็ฝากดูไลฟ์สดนะคะเราก็จะมีโปรไลฟ์สดมาแจกนะคะวันนี้เราก็แจกโปรร้อยไหมสกูล็อกค่ะเป็นโปรพิเศษของวันนี้นะคะก็ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะโอนจองเพียง 1,000 บาทสงวนสิทธิ์สำหรับ10ท่านแรกนะคะตอนนี้ยังโอนมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆยังโอนต่อได้นะคะก็ทัก inbox เข้ามาต่อได้นะคะใครที่ยังไม่ได้โอนจองโปรนี้ไว้ก่อนได้แล้วก็ส่วนโปรอื่นๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันที่คลินิกได้เดี๋ยวหมอจะช่วยเลือกให้นะคะ วันนี้นะคะเราก็คุยเรื่องของการร้อยไหมไปหลายโปรแกรมเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่เราพูดถึงโปรแกรมร้อยไหมจัดโครงสร้างใบหน้าที่ชื่อว่า Scarlett FaceLift นะคะ พี่เชอรี่มาอีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะน้องๆได้ขนมจากพี่แล้วนะคะขอบพระคุณนะคะที่ส่งขนมมาให้ถึงกรุงเทพเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณเบนซ์นะคะวันนี้โปรพิเศษของเราก็จะมีโปรโบท็อกค่ะที่100 unit 4,000 บาท50 unit 2,500 บาทนะคะแล้วก็โปรฟิลเลอร์นิวลามิส 4,000 บาทค่ะแล้วก็จูวิเดิม 9,999 บาทนะคะแล้วก็ สกูล็อกค่ะจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะก็เป็นโปรราคาพิเศษนะคะ โปรไหมสกูล็อกใช่ไหมคะได้4เส้นนะคะก็เป็นโปรราคาพิเศษนะคะก็เหลือ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะโอนจอง 1,000 บาทค่ะ พี่เชอรี่บอกเห็นหมอแล้วสดชื่น <laughs> อย่าลืมแนะนำน้องมาเพิ่มนะคะ เลือกโปรคุณพรพิมลนะคะโปรวันนี้เป็นเฉพาะของโปรวันนี้ค่ะคุณพี่โอนจองสำหรับโปรวันนี้เพิ่มได้เลยนะคะตัวโปรเก่าเนี่ยเราเก็บไว้ใช้ของเก่าได้ค่ะไม่มีหมดอายุนะคะวันนี้สงวนสิทธิ์สำหรับสลิปโอนจองวันนี้10ท่านแรกที่ร่วมกิจกรรมดูไลฟ์สดกับหมอนะคะก็สำหรับสมาชิกที่ติดตามกิจกรรมนะคะเราก็จะมีโปรพิเศษมาคอยแจกโปรพิเศษให้กับสมาชิกนะคะใครที่สนใจโปรไหนนะคะก็ capture มาเลยนะคะแล้วก็ทัก inbox โอนจองนะคะโอนจองง่ายๆนะคะ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะคุณฐานิตนะคะ แล้วก็สำหรับ สมาชิกนะคะที่อยากมาพบหมอนะคะก็มาพบหมอวันนี้ได้ที่สาขาปิ่นเกล้านะคะพรุ่งนี้ที่สยามสแควร์ค่ะวันนี้ใครอยากมาทำสวยก่อนก็มาได้เลยนะคะ ร้อยไหมยกคิ้วมีโปรพิเศษนะคะให้เลยนะคะ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะจองโปรเลยจ้าคนสวยคุณฐานิตนะคะโอนจองทัก inbox โอนจองได้เลยนะคะ คุณอรวรรณนะคะอยากร้อยไหมกับหมอก็ทัก inbox นัดคิวนะคะแล้วก็โอนจองโปรแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอช่วยเลือกโปรโมชั่นให้ สำหรับสมาชิกที่เป็นแฟนคลับในไลฟ์สดนะคะเวลา โอนจองมาแล้วเวลาเจอหมอก็บอกได้เลยนะคะว่าดูมาจากในไลฟ์สดนะคะเราก็จะมีราคาพิเศษกับส่วนลดพิเศษให้อันนี้ให้ต่างหากนะคะ ในวันที่คนไข้เข้ามารับบริการนะคะแต่ว่าต้องมีสลิปโอนจองนะคะเพราะว่าสำหรับสมาชิกหมอแล้วเนี่ยทุกเคสที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็มีสลิปโอนจองเป็นโค้ดบอกกันไว้นะคะเพราะโอนจองแค่1,000 เดียวเราไม่ได้ให้คนไข้โอนจองเยอะนะคะ เวลาโอนจองมาแล้วเนี่ย คนไข้เขียนในสลิปไว้ก็ได้ค่ะว่า CF Facebook ก็ได้นะคะก็จะรู้เลยนะคะในสลิปก็จะบอกไว้อยู่แล้วนะคะก็หมอก็จะรู้พอหมอเห็นปุ๊บหมอก็จะอ๋อคนไข้ดูไลฟ์สดดูโปรตัวไหนไว้หมอก็จะจำได้นะคะส่วนใหญ่หมอไลฟ์อะไรไปหมอจำได้นะคะทีนี้ก็จะได้ราคาพิเศษนะคะแล้วก็ปกติเนี่ย คนไข้ประจำเราก็ดูใน Facebook อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ในไลฟ์สดเราหมดนะคะมีใครอยากได้โปรอะไรพิเศษถ้าเป็นคนไข้เก่า ไม่ต้องกังวลนะคะเข้ามาคุยกับหมอโดยตรงได้เลยถ้าเป็นคนไข้เก่านะคะมีงบจำกัดส่วนใหญ่หมอก็ทำให้นะคะ สิทธิ์เก็บได้ไม่หมดอายุค่ะคุณอรวรรณนะคะไม่หมดอายุค่ะ เก็บไว้ได้ยาวนานมากนะคะไม่หมดอายุแต่คนไข้อย่าลืมมารับบริการก็พอนะคะ แล้วก็สำหรับคนไข้เก่าที่ดูโปรอะไรไว้นะคะก็ถ้ามีงบจำกัดเท่าไหร่เข้ามาพบหมอมาคุยกับหมอโดยตรงนะเดี๋ยวหมอจะได้ดูแลให้นะคะไม่ต้องคุยกับแอดมินก็ได้แค่นัดคิวมาพบหมอนะจ๊ะ โอนจองและให้หมอเลือกให้อีกทีได้ไหมคะได้เลยค่ะเพราะปกติหมอก็จะช่วยคนไข้เลือกทุกเคสนะคะเลือกโปรแกรมให้เหมาะกับใบหน้านะคะ เลือกโปรแกรมให้เหมาะกับใบหน้าทำตา2ชั้นตอนนี้มีราคาเริ่มต้นที่ 20,000 บาทค่ะเป็นการผ่าตัดตาเทคนิคประเทศเกาหลีโดยตรงนะคะก็บอกเลยว่าแทบไม่บวมเลยนะคะอันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นของในไลฟ์สดเหมือนกันนะคะ เมโซไว้10เข็ม 2,000 เท่านั้นค่ะ10เข็ม 2,000 เท่านั้นนะคะ10เข็ม 2,000 เท่านั้นนะคะ วันนี้น่าจะถึงคลินิกประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์สดก็ออกไปคลินิกแล้วนะคะก็ เพื่อนๆที่สนใจเข้ามาให้หมอดูแลรักษานะคะก็เข้ามาได้นะคะ พี่เชอรี่ <laughs> พี่เชอรี่ไม่ต้องโอน <laughs> พี่เชอรี่นี่เป็นคนไข้ประจำมากเลยนะคะก็ทำทุกอย่างที่นี่นะคะตั้งแต่ร้อยไหมโบท็อกฟิลเลอร์ไปถึงงานศัลยกรรมเลยนะคะ คุณซุ้มเพชรนะคะต้องเข้ามาให้หมอดูหน่อยค่ะว่า งานแก้เนี่ยตาตอนนี้ไปถึงจุดไหนแล้วนะคะว่าต้องแก้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วยดูแลให้แล้วก็มีราคาพิเศษให้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะส่วนใหญ่เราก็จะลดราคาพิเศษให้กับสมาชิกกับคนไข้ที่เข้ามารับบริการอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะอะไรลดให้ได้ลดให้อยู่แล้วไม่ต้องเครียดเลยนะคะ แก้ไขตาเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหมคะอาจจะราคา 25,000 ถึง 30,000 แล้วแต่ว่า ตามันเป็นไปเลเวลไหนแล้วนะคะเพราะว่าเวลาเคสแก้เนี่ยเราต้องมาประเมินว่าแก้แบบไหนบ้างนะคะ คุณซุ้มเพชรจองนัดคิวมาดูได้เลยนะคะ วันเสาร์นะคะวันเสาร์ไม่ได้เข้านะคะวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็วันศุกร์นะคะอยู่ที่ปิ่นเกล้านะคะวันเสาร์หมอจะหยุดนะคะ มีโปรแกรมร้อยไหมร่องแก้มไหมตัวใหม่ของเรานะคะเป็นตัวเมชนะคะก็จะเป็นไหมตะข่ายค่ะที่มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มปริมาตรค่ะ แล้วก็เติมเต็มด้วยนะคะจุดเด่นนะคะคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ยาวนาน1ปีเลยแล้วก็เพิ่มปริมาตรได้ด้วยนะคะ ลูกไม่มีที่เล่นนะนั่งเล่นอยู่กับแม่รออยู่ตรงนี้นะคะก็ วันนี้นะคะเราก็มียกเหนียงนะคะยกเหนียงก็มีโปรแกรม 5,000 10,000 บาทมีหลายโปรแกรมให้เลือกสามารถเอาไหม SuperLift มาใส่เหนียงก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าคนไข้รับบริการหลายอย่างเราก็จะมีราคาพิเศษกับส่วนลดให้กับคนไข้นะคะ 5,000 ถึง 10,000 บาทเป็นส่วนลดพิเศษให้กับสมาชิกด้วยนะคะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าทำอะไรได้บ้างปกติก็ลดเยอะนะคะ ลดเยอะอยู่แล้วนะคะ คุณเพนนะคะก็สำหรับสมาชิกที่นัดคิวมาปรึกษาแล้วก็รับบริการเนี่ยคนไข้ไม่ต้องแต่งหน้ามาเลยก็ได้นะคะจะได้เห็นหน้าจริงๆเลยนะคะก็ จะได้ดูง่ายนะคะ อยากทำทั้งหน้าเลยนะคะจัดเลยค่ะทั้งหน้าจะได้ทำมาแล้วแบบว่าเดี๋ยวเราโมหน้านะคะสวยเลยนะคะหลังทำก็แทบไม่บวมเลยนะคะ ยกเหนียงก็มีโปร 5,000 นะคะมีร้อยไหมเหนียงนะคะมี SuperLift เหนียงมีหลายโปรแกรมนะคะโปรแกรมเหนียงของเราหรือว่าจะใช้สกรูล็อกเหนียงก็ 3,000 บาทในไลฟ์สดนะคะก็มีราคาพิเศษเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเจอกันนะคะที่สาขาปิ่นเกล้าพรุ่งนี้เจอกันที่สยามสแควร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะก็จะเป็น เสาร์นี้นะคะจะเป็นคุณหมอรัตน์นะคะที่ปิ่นเกล้านะคะคุณหมอสกายที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็แนะนำ4สาขาของเราใครสะดวกที่ไหนก็เข้าไปรับบริการที่สาขาที่ใกล้บ้านได้เลยนะคะเพราะว่าคุณหมอของเราเนี่ยเก่งทุกคนอยู่แล้วนะคะเราใช้ตัวยาที่เป็นของแท้แน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณหมอของเราเก่งทุกคนนะคะสบายใจได้ โอนจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะเราก็จะมีของแถมให้กับเพื่อนๆ4รายการสเต็มเซลล์นะคะ2เข็มแล้วก็เพปไทด์กระตุ้นคอลลาเจนเก็บกรอบ2เข็มค่ะ จองโปรเมโซไว้ค่ะโอเค capture ทัก inbox โอนจองได้เลยนะคะ แล้วก็สมาชิกนะคะที่โอนจอง 1,000 บาทเนี่ยมีของแถมให้4รายการสงวนสิทธิ์สำหรับสมาชิกที่รับบริการตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็หมอลาไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าวันนี้อาจจะมีคนไข้ให้เรารีวิวนะคะถ้ามีคนไข้รีวิวนะคะเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยค่ะจะได้ดูรีวิวไลฟ์สดที่เป็นเหตุการณ์หลังทำเสร็จทันทีนะคะเราก็จะเห็นว่ามันไม่บวมเป็นยังไง ร้อยไหมแล้วหน้ายกแบบละมุนนะคะเป็นยังไงร้อยไหมแล้วหน้าไม่แปลกนะคะโหนกไม่ใหญ่นะคะลดโหนกได้ด้วยใครมีปัญหาโหนกใหญ่เราสามารถร้อยไหมเพื่อลดโหนกแก้มได้นะคะก็วันนี้หมอลาไปแล้วนะคะและเดี๋ยวไปดูรีวิวสวยๆของเรากันเรามีรีวิวบน YouTube นะคะแล้วก็รีวิวบนเพจนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ